เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้บ้านหลังใหญ่ครับพร้อมกับพื้นที่กว้างๆนะครับ วิวภูเขาวิวธรรมชาติสวยงามนะครับสำหรับคนรักธรรมชาติแปลงนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวบ้านก็กว้างขวางครับมีถึง4ห้องนอนกันเลยนะครับ3ห้องน้ำ2ห้องโถง1ห้องครัว มีระเบียงชมวิวด้วยนะครับมีบ้านหลังน้อยอีก1หลังนะครับบ้านหลังน้อยก็มีอีก2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ เรารีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะภายในตัวบ้านสวยหรูเลยทีเดียวครับหน้าบ้านกว้างขวางมีโรงจอดรถมีลานอเนกประสงค์ครับ หลังบ้านกว้างทำสนามเด็กเล่นได้เลยนะครับทำสนามเตะบอลได้ปาร์ตี้ออกกำลังกายได้ครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เนื้อที่2ไร่กว่าเลยครับแปลงนี้ถ้าชอบสไตล์ธรรมชาติพื้นที่กว้างๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆอย่างนี้ให้ได้เลือกกันประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ หลังนี้ครับมีพื้นที่ที่เป็นสวนการเกษตรด้วยนะครับพื้นที่ที่ทำการเกษตร นะครับ บ้านวิวภูเขานะครับ หายากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้บ้านเพิ่งสร้างใหม่ไม่นานครับวิวภูเขาธรรมชาติเต็มๆการเดินทางก็สะดวกสบายครับ อยู่ในแหล่งชุมชนไฟฟ้าประปาผ่านครบๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับเจ้าของขายถูกกว่าราคาก่อสร้างแบบครึ่งๆเลยนะครับ พิกัดนะครับแปลงนี้อยู่ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่นติดกับบ้านหนองผือครับ เลยบ้านหนองขามมาหน่อยครับ ใกล้ตลาดสดใกล้เทศบาลนะครับไม่ไกลมากใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับการเดินทางสะดวกสบาย หรือจะเข้าทางบ้านหนองไผ่ก็สะดวกครับเข้าออกได้หลายเส้นทางไม่ไกลจากถนนใหญ่ครับที่ดินพร้อมบ้านนะครับ เจ้าของขายโดยตรงเลยครับเจ้าของขายเอง 3,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ สร้างไปทั้งหมด6ล้านบาทนะครับแต่ขายเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูบ้าน นัดชมที่ดินก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ